ท่านผู้ชมที่รักครับ ผมอาจารย์สิงห์นาบูลศูนย์พระเครื่องสมเด็จสยามบารมีขัวโต ช่องสิงห์ส่องพระ วันนี้เราจะมาส่องหลวงปู่เผือกพิมพ์กุศาเล็กที่นิยมเสาะหากันครับ หลวงปู่เผือก พิมพ์กุศะเล็ก วัดกิ่งแก้วองค์นี้ นะครับ ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่ง ที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่อาจจะ มีรอย การที่เจ้าของเดิมนะเขาเก็บนะครับ อาจจะเก็บไม่ดีแล้วไปโดนน้ำนะครับ ก็เลยทำให้พระอาจจะดูแบบ ไม่ชัดเจนนะครับนะแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดูดีเลยนะพระขุสะ นะ ของหลวงปู่เผือกองค์นี้นะครับจากที่ดูนี่ก็คือองค์นี้ลักษณะนะครับขององค์ท่านก็จะดูว่า ลักษณะออกหนานะครับ ดูจากด้านข้างนะครับ ดูหนาสาเหตุที่หนาด้านหลังก็จะนูนนะครับ นะด้านนูนเพราะเข้าใจว่านะครับ เข้าใจว่าคนที่ อยากได้นะฮะ พระขุสะ เล็กของหลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับ อยากได้ว่าเอออยากได้มวลสารเยอะๆนะครับ เลยพยายามเอานะฮะเนื้อผงนะครับเอามากดนะแบบให้หนานะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พระก็เลยออกมาหนานะแต่ลักษณะเนี่ยก็คือเป็น บล็อกเนี่ยเป็นบล็อกนิยมเลยนะครับ เพราะ ผมไปวัดขนาดมานี่ถือว่าขนาดเท่ากันนะครับ แต่ลักษณะของ อความสวยงามนะครับ อาจจะไม่เท่ากับอองค์แรกๆนะครับ ที่ผมได้ เอามาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะครับ แฟนเพจได้ดูนะครับนะ องค์นี้ก็ ถือว่า สมบูรณ์นะครับ พอสมควรอาจจะมีรอยแตกนะครับมีรอยแตก มีรอยแตกขององค์พระนะครับ มีรอยบิ่นนะครับ นะแต่ความเก่าเนื้อหา นะครับ พิมพ์ทรงนี้ก็ผมถือว่า พอใช้ได้นะครับนะ ก็ ถ้าใครนะครับ เห็นนะครับลักษณะเนี้ย นะครับ ผมเชื่อว่านะแท้ถึงยุคนะครับ และ พระขุสะเล็กของหลวงปู่เผือกเนี่ยครับ ที่ นิยมเสาะหากันเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบล็อกที่ เป็นบล็อกหนึ่งนะครับบล็อกที่ไม่มีขีดทั้งสองสองข้างนี้นะฮะแต่ถ้ามีขีดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นบล็อกสองผมให้เป็นบล็อกสองนะฮะถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะเป็นบล็อกสาม นะครับ ที่ผม ได้ นำมาให้ ท่านชมนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ องค์นี้ก็ ถือว่าเป็นองค์หนึ่งนะครับ ถ้าเราไปเจอลักษณะนี้ก็ก็เก็บได้นะครับ นะเรื่องพุทธคุณเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของหลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องเล่าเลยว่า ตอนที่ ใช้แจกตอนขุดสระเนี่ยนะครับในวาระที่ขุดสระนะครับเพราะว่า ตอนขุดสระเนี่ยก็รู้สึกพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบนะฮะถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่วัดกิ่งนะครับหลวงปู่เผือกก็จะขุดสระนะฮะก็เลยสร้างพระผงขุดสระเล็กและใหญ่ นะฮะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์แจกแม่ครัวเนี่ยสามพิมพ์แต่ประสบการณ์ที่เกิดณขณะนั้นเลยนะครับก็คือคนที่ได้รับพระขุดสระนะฮะไม่ว่าจะเป็น พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์แจกแม่ครัวไปเนี่ยนะครับถ้าลงไปขุดสระเนี่ยนะฮะปิงจะไม่เกาะนะฮะ นะแต่ถ้าคนไหนที่ ลงไปขุดดินนะครับช่วยขุดดินแล้วลงไปในน้ำเนี่ยนะครับที่ปิงก็จะเยอะมากนะครับนะก็จะก็จะถูกปิงนะครับคนที่ไม่ได้แฝนนะฮะพระขุดสระเนี่ย นะครับทั้งสามพิมพ์ที่ที่บอกนะฮะก็จะถูกปิงเกาะแต่คนที่ แฝนเนี่ยก็จะไม่ถูกปิงปิงเกาะเลยนะอันนี้เป็นเรื่องเรื่องเล่านะครับจากปู่ย่าตายาย สู่รุ่นพ่ออย่างเงี้ยมาเล่าให้ฟังว่าก็มีอภินิหารนะครับแล้วก็มีอภินิหารอื่นๆนะฮะมีความศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะครับก็เรียกว่าประสบการณ์อื่นๆนะครับจากผู้ที่ศรัทธานะครับเลื่อมใส นะใน องค์หลวงปู่เผือกนะฮะ วัดกิ่งแก้วเนี่ยนะครับก็จะ เขาเรียกว่าจะเกิด สิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็เกิดประสบการณ์มากมายนะฮะทั้งในเรื่อง ความแคล้วคลาดนะครับปลอดภัยเรื่อง เรื่องค้าขายนะครับธุรกิจการงานการเงินเนี่ยนะครับก็คือประสบการณ์และที่สำคัญก็คือเนื้อของพระผงกุศลเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของเนื้อของ พระสมเด็จนะวัดระฆังนะฮะมาผสมอยู่ด้วยทุกองค์นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีพระกุศลนะพระกุศลเล็กหรือกุศลใหญ่หรือพิมพ์แจกแม่ควรนะสามพิมพ์เนี่ยนะก็เหมือนเรา แฝน หลวงปู่โตด้วยนะครับนะก็มีเขาเรียกว่ามีพุทธสององค์เลยนะครับที่ปกป้องคุ้มครองนะดังนั้นเนี่ย ท่านใดมีเนี่ยก็ถือว่า ท่านมีวาสนาบารมีแล้วนะครับ ที่อาจจะเป็นลูกศิษย์อาจจะเป็น ถือศรัทธานะครับ ของพุทธคุณนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้า ใครมีนะครับก็สามารถที่จะเก็บไว้นะครับเสริมวาสนาบารมีให้กับตัวเราได้นะฮะแล้วก็สามารถส่งต่อให้ลูกหลานด้วยส่วนราคานะครับองค์นี้อาจจะ แล้วแต่นะครับนะถ้าเกิดขนาดไม่สมบูรณ์นะฮะมีตำหนิราคาก็จะ ลดน้อยนะครับ ก็คือจะไม่แพงจะถูกกว่านะฮะองค์ที่สมบูรณ์นะครับองค์ที่ดูแล้วสวยนะครับเขาเรียกพระสมบูรณ์ราคาก็จะสูงกว่าเพราะพระกุศลเล็กเนี่ยราคานี่ก็ถ้า เล่นเสาะหากันอยู่ก็เป็นหลักแสนนะฮะหลักหลายๆแสนนะครับดังนั้นคนที่มี ก็จะหวงแหนนะครับเพราะว่าประวัติการสร้างของ พระขุสะเล็กเนี่ยก็ชัดเจนนะฮะว่าสร้างเนี่ย นะน่าจะไม่เกินหมื่นองค์นะครับ นะแล้วก็ มีประสบการณ์มากมายดังนั้นเนี่ยคนที่มีอยู่แล้วก็จะหวงแหนนะครับก็จะหวงแหนแล้วก็อยากจะเก็บเอาไว้ ให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ยนะฮะนับวันพระก็จะน้อยลงไปนะครับแต่ความต้องการนะฮะของผู้คนก็มีมากขึ้นดังนั้นก็จะต้องขึ้นอยู่กับ วาสนาบารมีของแต่ละคนละนะครับที่จะได้มีโอกาส แขวนนะฮะหรือบูชา พระขุสะเล็กหรือเปล่านะครับนะถ้า เรามีวาสนาบารมีนะครับ วันหนึ่งวันใดท่านก็จะมาโปรดเรานะครับนะดังนั้นเนี่ยแต่บางคนก็อาจจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าใช้ปัจจัยในการแลกเปลี่ยนแต่บางคนก็อาจจะมี พี่ป้านะอาเพื่อนฝูงนะครับคนที่นับถือกันนำมาให้อันนั้นก็แล้วแต่ เขาเรียกความโชคดีของแต่ละคนนะครับดังนั้นก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พระ ขุสะเล็กของหลวงปู่เผือกเนี่ย ก็เป็น เขาเรียกว่าพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะสะสมแล้วก็เอามาเสริมวาสนาบารมีให้กับตัวเราเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ท่านนะดูนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะกดกระดิ่งนะครับช่องสิงห์ส่องพระของผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ